สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee By Tarot นะคะ วันนี้แม่หมอจะทำหัวข้อ เขาเอาเราออกจากหัวได้ไหมนะคะ แม่หมอมี2 deck ค่ะ วันนี้นะคะ เริ่มจากซ้ายมือก่อนนะคะ deck ที่1 deck ที่2นะคะ เลือก deck ที่ดึงดูดสายตาหรือดึงดูดความรู้สึกของคุณให้มากที่สุด หากจิตไม่นิ่งอย่าเพิ่งเลือกนะคะ หากจิตของคุณลังเล ให้คุณเอาความรู้สึกแวบแรกนะคะ การดูดวงเป็นการดูดวงในภาพรวมนะคะ มีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะนะคะ คุณคะ เอาละ ถ้าคุณต้องการเวลาเพิ่ม ให้หยุดเวลาไว้นะคะ ให้หยุดวิดีโอไว้ค่ะ ไม่ใช่หยุดเวลาขอโทษด้วยค่ะ เอาละไม่บอกจะไปเริ่มกองที่1นะคะ มาค่ะ สวัสดีค่ะ คนกองที่1หวังว่าคุณคงจะสบายดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ลูกดวงท่านเก่าและท่านใหม่ ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนๆในโลกใบนี้ แม่หมอบียินดีต้อนรับนะคะ มาเดี๋ยวเราไปดูพลังงานของเขาก่อนนะคะ ขอดูพลังงานของเขาก่อนค่ะ เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูพลังงานของเขาหน่อยนะคะ ขึ้นไพ่ Tower นะคะ Tower ขึ้นมานะคะ ไปดูซิพลังงานของเขานะคะ Strength ค่ะ แล้วก็ไพ่ของ Chariot นะคะ คนคนนี้นะคะ เหมือนเขาเดินทางไปไหนสักที่หนึ่งนะคะ คุณนะ เดินทางไกลหรือชอบเดินทางนะคะ คุณ เขาเป็นคนเก่งเนาะนะคะ มีการเดินทางอยู่ตลอดเวลานะคะ หรือไม่งานของเขาอาจจะประสานงานเกี่ยวกับในด้านต่างประเทศนะคะ นะคะ หรือ คนคนนี้เป็นนักเรียนนอกได้ หรือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับข้าราชการนะคะ คุณนะ ตำรวจทหารเป็นคนในเครื่องแบบนะคะ คุณ พลังงานของเขาเป็นยังไงคะ ขอดูอีกหน่อยค่ะ ตอนนี้นะคะ 4 กระทานะคะ 1 ถ้วยขึ้นนะคะ ถ้าพลังงานของเขานะคะ มีความรักเนาะ มีความรักถ้าเขาคุยกับคุณอยู่นะคะ ก็ถือว่าความรู้สึกของเขาก็ยังมีให้กับคุณอยู่นะคะนะ พลังงานของเขานะคะ ไปดูพลังงานของเขาอีกทีหนึ่งนะคะ ขอสัก10ใบนะคะ 6 เหรียญ ไพ่ของ Lover ขึ้นมานะคะ มีพลังงานแห่งความรักๆใคร่ๆเข้ามานะคุณ มีความรักความใคร่เข้ามาค่ะนะคะ มีตัวเลือกนะคะ คนคนนี้นะ มีตัวเลือก มีเสน่ห์ค่ะนะคะ เหมือนเขา รอคอยที่จะมอบความรักให้กับใครสักคนหนึ่งนะคะ นะ เหมือนเขากับใครบางคนนะคะ ก็ถ้าเขา คุยอยู่กับคุณนะคะ เขาก็อยากจะมอบความรักให้กับคุณนะ หรือว่าเขาก็ต้องการความรู้สึกที่ดีๆจากคุณเช่นกัน พลังงานของเขาตอนนี้นะคะ ดูท่าทางเหมือนจะมีความรักอยู่ตรงนั้นนะคะ เพราะเลเวอร์ขึ้นมานะคะ มีความรัก มีความชอบ อยากจะไปมอบความรู้สึกดีๆ อยากจะไปมอบความรักให้กับใครสักคนหนึ่งนะคะ แต่คนคนนี้มีตัวเลือกเยอะๆนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณยังคุยกันอยู่ เขาก็ยังดูคุณอยู่นะคะ เขากำลังดูคุณอยู่ว่าคุณน่ะ มีความจริงใจให้กับเขามากแค่ไหนนะคะคุณ เอาละค่ะ เราดูพลังงานของเขาเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เดี๋ยวไปดูตามหัวข้อนะคะ ว่าเขาอะนะคะ เอาคุณออกจากหัวได้ไหมนะคะ เขาเอาคุณออกจากหัวได้ไหมคะ เขาคนนั้นที่คุณถามถึง เอาคุณออกจากหัวได้ไหม เขาเอาคุณออกจากหัวได้ไหมคะ เขาเอาคุณออกจากหัวได้ไหมคะ แม่หมออาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะนะคะ แต่แม่หมอก็ยังรับดูดวงส่วนตัวอยู่นะคะ อยากดูดวงส่วนตัวก็ทักแม่หมอมาได้นะคะ แอดไลน์แม่หมอมานะคะ มาสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ มีไพ่ของ10ดาบขึ้นนะคะ โอ้10ดาบมีความเสียใจ มีความเจ็บนะคะ ไม่รู้นะ มีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ตัดความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ มันทำให้เขาเจ็บนะคะ 9ดาบ ราชินีถือดาบ ไม่ใช่9ดาบค่ะ 9คาถาขึ้นมานะ มีไพ่ของ6เหรียญขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ไพ่ของราชาถือไม้เท้านะ 9เหรียญค่ะ 2เหรียญนะคะ 4เหรียญ โอ้ เขายังมีคุณอยู่นะคะ ไพ่เดอะซันขึ้นมาค่ะ ว้าว คุณ ลืมคุณไม่ลงหรอก เขาลืมคุณไม่ลงนะคะ 4ดาบ แต่เขาอาจจะนิ่งนะคะคุณ เขาอาจจะนิ่ง อาจจะ ไม่ได้ให้ความชัดเจนอะไรกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ไพ่ของ3เหรียญขึ้นมากับใครบางคนอาจจะรู้จักกันที่ทำงานนะคะ หรือทำงานร่วมกัน หรือ ต้องเกี่ยวดองเกี่ยว พันกันนะคะ คุณในเรื่องของงานนะคะ คุณ แต่มีไพ่ของ The Sun ขึ้นมาแบบนี้ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้หรอกคุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขา คุณอาจจะมาเติมมาเต็มนะคะ ทำให้เขากระปี้กระเป๋า ทำให้เขามีชีวิตชีวา ทำให้เขามีความสุขนะคะ คุณไพ่ของ6เหรียญขยายมาเป็นไพ่ของ The Sun แบบนี้นะคะ การที่ คุณและเขานะคะ มีความรู้สึกดีๆ หรือมีใจให้กับกันนะ มันก็ทำให้เขาเหมือนรับรู้ได้ และทำให้เขามีความสุขมากๆนะคะ คุณ คนคนนี้นะคะเขานะประคองคุณไว้อยู่นะคะ2เหรียญ2เหรียญ4เหรียญนะคะคุณ ประคองความรู้สึกนะที่มีให้กับคุณอยู่นะคะเพราะว่าก้าวกระถาขึ้นมาด้วยนะคะคุณค่ะเนาะยังเก็บคุณไว้นะคะยังไม่ปล่อยความรู้สึกที่ดีๆแม่หมอคิดว่าเขาจะเก็บสิ่งดีๆนะคะที่มี ในความทรงจำของเขานะคะที่มีคุณอยู่นั่นแหละเนาะคุณอาจจะดุนะคะกับใครบางคนดุนะคะราชินีถือดาบขึ้นมานะคะดุชัดเจนนะคะ เนี่ย กับใครบางคนนี่โอ้โหคุณเลิศค่ะนะคะเลิศมาก9เหรียญขึ้นมานะคะเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีเยี่ยมค่ะมีเงินมีทองนะคะเหมือนคนที่รักตัวเองนะคะคุณ นะ10ดาบนะคะไม่ตัวใครตัว คนใดคนหนึ่งนะคะมีความเสียใจมีความเจ็บในความสัมพันธ์นี้นะคะคุณค่ะเนาะ คุณผ่านความเจ็บปวดผ่านความเสียใจมาแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีการแบบ เยียวยากันก็ได้ถ้าเป็น6เหรียญมีการเยียวยาถึงคุณ2คนเคยผ่านการเสียใจมานะคะมีการเยียวยากันมีการปรับความเข้าใจกันนะคะ คุณนะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะคะขอดู ไพ่ Oracle หน่อยซิว่าเขาอ่ะมีคุณอยู่ในหัวไหมนะคะ ขอสัก3ใบ อู้ past life relationship เนาะ คุณคะ คุณอาจจะรู้จักกันมานานแล้วนะคะคุณนะกับใครบางคนก็ผูกพันกันนะคะคุณ เขาคนนี้นะคะเอาคุณออกจากหัวไม่ได้หรอกเนาะ มันเป็นความทรงจำที่ดีๆนะคะคุณค่ะเนาะ เขารู้จักคุณคุณก็รู้จักเขานะคะมีความรู้จักมีความสนิทสนมกันเป็นอย่างดีนะคะคุณ เขารู้สึกผูกพันกับคุณมากๆนะคะเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้หรอกค่ะนะคะ Forgive and learning เนาะเขานะคะกับความสัมพันธ์นี้นะคะคุณค่ะเนาะถ้าคุณสองคนทำให้กันเสียใจทำให้กันเจ็บปวดนะคะก็ขอให้คุณสองคนคุณให้อภัยเขานะคะแล้วเขาก็จะให้อภัยคุณแล้วก็เรียนรู้นะคะกับ เหตุการณ์หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะคุณค่ะเนาะ ขอให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ขอให้เพื่อนเนาะ กับใครบางคนนะคะต้องมีเพื่อนช่วยในความสัมพันธ์นี้นะคะคุณค่ะเนาะ ถ้าคุณอยากจะ สานสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะคุณค่ะเนาะไพ่บอกว่านะคะไพ่นางฟ้าบอกว่าให้เพื่อนช่วยนะคะการ การที่คุณสองคนนะคะ จะเข้าหากันอาจจะ ค่อนข้างที่จะลำบากนะคะ เพราะฉะนั้น ต้องมีตัวกลางต้องมีตัวช่วยนะคะ คุณขาเนาะนี่แหละเนาะเอาละเดี๋ยวขอดูหน่อย ใต้สำรับนะคะ เป็น นางฟ้าบอกว่า ให้โอกาสนะคะ ให้โอกาสเขาหน่อยนะคะ คุณนะ ให้โอกาสเรียนรู้ซึ่งกันและกันค่ะนะคะ หรือไม่เขาคนนี้อยากจะขอโอกาสคุณอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ คุณ กับใครบางคนก็ถ้าไม่ได้เป็นคู่รักขอได้ทำงานร่วมกันนะคะเขาก็ขอได้ทำงานร่วมกัน ขอมีคุณอยู่ในชีวิตของเขานะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะ เอาคุณออกไม่ได้เหมือนกันนะคะสองเหรียญ ขอเปิดไพ่ Oracle รักหน่อยสิ อุ้ยคุณสองคนคิดถึงกันนะคะ มีการคิดถึงกันนะคะ กับใครบางคนนี่คุยกันเนาะใน ออนไลน์เนาะรักออนไลน์นะคะ คุณ <coughs> ขอโทษค่ะ เขาคนนี้นะคะ ยังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ยังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ เขาหรือคุณก็เอากันออกไม่ได้ค่ะนะคะ คุณ <laughs> มีใจให้กับกันและกันนะคะ คุณ ไพ่ดีนะเนี่ย กับใครบางคนก็นะคะ ได้ยินข่าวอะไรมาก็ไม่สบายใจนะคะ คุณเห็นไหม ผู้หญิงคนนี้ทำท่าทางไม่สบายใจนะคะ คุณหรือไม่นะคะ เขาได้ข่าวอะไรจากคุณ เขาก็ไม่สบายใจเช่นกันนะคะ คุณ <laughs> มาดูซิ อยากเข้าหานะคะ คุณ เขาคนนี้อยากจะเข้าหาคุณนะคะ โอ้ยคุณเห็นไหม เขา อยากจะขยับเข้ามาหาคุณทีละนิดทีละนิดนะคะ อยากจะใกล้ชิดกับคุณค่ะนะคะ แปลว่าคุณสองคนมีใจให้กับกันและกันนะคะไพ่สอดคล้องค่ะนะคะ แต่ความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณสองคนบางคนนะคะ สานสัมพันธ์คนเดียวนะคะ อาจจะไม่สำเร็จนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีตัวช่วย มีเพื่อนช่วยนะคะ มีคนรอบข้างหรือคนที่รู้จักคุณสองคนช่วยประสานความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ สรุปคือว่านะคะ เขาเอาคุณออกจากหัวได้ไหม เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ เขายังตราตรึง เขายังคิดถึงคุณอยู่เนาะ เอาละค่ะ จบแล้วค่ะคลิปนี้นะคะ ตรงก็เก็บไว้ ไม่ตรงก็กองไว้ตรงนี้นะคะ ถ้าคุณต้องการ อยากจะเจาะลึกกว่านี้ก็มาดูดวงส่วนตัวนะคะพร้อมเมื่อไหร่คุณก็แอดไลน์แม่หมอมาค่ะแม่หมอจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปแอดแล้วก็เขียนอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะคะถ้าคุณไม่เขียนอะไรมาไลน์จะเด้งออกไปนะคะถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กันเราคงได้คุยกันทางไลน์ส่วนตัวค่ะวันนี้แม่หมอไปก่อนค่ะแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะคนกองที่2หวังว่าคุณคงจะสบายดีนะคะยินดีต้อนรับค่ะลูกดวงท่านเก่าและท่านใหม่ไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนๆในโลกใบนี้แม่หมอบียินดีต้อนรับนะคะมาเดี๋ยวเราไปดูพลังงานของเขาก่อนนะคะพลังงานของเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ เป็นไพ่ของราชินีถือไม้เท้าแฮงแมนค่ะ ได้ไพ่ของ9เหรียญขึ้นมาคนคนนี้นะคะ4ถ้วยค่ะ8ถ้วยเขาดูค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เอาใจยากเหมือนกันนะคะคุณ <laughs> เป็นคนขี้งอนเป็นคนที่ช่างเลือกนะคะเป็นคนที่รักสันโดษนะคะชอบอยู่คนเดียวนะคะรักอิสระมากๆค่ะนะคะเป็นคนทำอะไรช้าในความสัมพันธ์นะคะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นคนที่ ชอบอยู่คนเดียวก็ได้นะคะเขาก็เลย ทำอะไรช้ากับความสัมพันธ์นะคะคุณไพ่2ดาบนะคะตอนนี้พลังงานที่ได้รับมายังลังเลยังสับสนอยู่นะคะไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ก็ขอพักยกก่อนขอออกไปก่อนนะคะขออยู่คนเดียวสักพักหนึ่งเพื่อไปทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะคุณ5ดาบนะคะไพ่ของคิงถ้วยขึ้นนะคะ6คทาค่ะถามว่าความรู้สึกมีไหมนะคะก็มีความรักอยู่ตรงนั้นอยู่นะคุณนะคะเพราะว่ามีราชาถือถ้วยขึ้นมานะคะแต่เพียงแต่ว่าบางครั้งนะเขาเป็นคนขี้เบื่อแค่นั้นเองเนาะ ปัญหาของเขาอาจจะมีนะคะตอนนี้เนาะเรื่องเงินเรื่องทองนะคะนะ5เหรียญเข้ามารบกวนของเขารบกวนเขาก็ได้นะคะมีหนี้มีสินไหมนะคะนะกับใครบางคนนะคะไม่ใช่ทุกคนเสมอไปนะคะหรือไม่นะคะเขาคนนี้นะ เหงานะตอนนี้ถึงแม้ว่าเขาอยู่คนเดียวนะคะเขาก็เหงานะคะมีบางอารมณ์ที่เขาเหงานะคะแต่เขาตอนนี้เหมือนค่อนข้างที่จะสับสนคนคนนี้ค่อนข้างที่จะสับสนนะคะเหมือนเขาต้องการที่จะ พักต้องการที่จะอยู่นิ่งนะคะมีความรักไหมมีความรักแต่ค่อนข้างที่จะ เหมือนกับ ทรมานเนาะทรมานตัวเองอย่างเงี้ยคุณนะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะแสดงความรู้สึกเท่าไหร่นะคะคุณเอาละค่ะ ดูพลังงานของเขาคร่าวๆนะคะ เราไปดูกันนะคะตามหัวข้อนะไปตามหัวข้อค่ะ มาดูสิคะ เขาเอาคุณออกจากหัวได้ไหมนะคะคนที่คุณถามถึง เอาคุณออกจากหัวได้ไหมคะ <coughs> คนที่คุณถามถึงเอาคุณออกจากหัวได้ไหม ถ้าแม่หมอไม่ได้ลงคลิปแม่หมอขอโทษนะคะแต่แม่หมอก็รับดูดวงส่วนตัวอยู่นะคะ ละ อยากดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอเป็นดวงของคุณเลยก็ทักแม่หมอมาค่ะนะคะ ไปดูสิคะเขาเอาคุณออกจากหัวได้ไหมว้าว8คาถาขึ้นมานะคะไพ่ของราชาถือถ้วยขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะเด็กถือไม้เท้าค่ะ4คาถาค่ะ ไพ่ Tower ขึ้นนะคะ ไพ่ของเด็กถือเหรียญขึ้นนะคะ ไพ่ของ Chariot ขึ้นมาค่ะ กับใครบางคนดีลกับคนต่างชาตินะคะ กับ คนที่เนาะเดินทางบ่อยนะคะเดินทางไกลนะคะบ่อยมากนะ แล้วก็เป็นคนในเครื่องแบบได้เป็นตำรวจเป็นทหารเป็นนักบินนะคะคุณ ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศได้นะคะเป็นนักบินได้นะคะ2คาถา1ดาบขึ้นมา Hanged Man ขึ้นมาค่ะคุณว้าวคุณคะ Hanged Man ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเนาะไพ่ The Fool ขึ้นมาแปลว่าคนคนนี้นะคะ อยู่นิ่งมากนะคะ เขามีความรักให้กับคุณอยู่นะเพราะคิงถือถ้วยขึ้นมาอยู่นะคะแต่เขาคนนี้ค่อนข้างที่อย่างที่แม่หมอบอกไปค่อนข้างที่จะทรมานตัวเองค่อนข้างที่จะเก็บอาการตัวเองมากนะคะ แต่เขารู้หมดนะคนคนนี้นิ่งแต่รู้หมดค่ะนะคะ เขาอยากคุยกับคุณน่ะนะคะมีการอยากเจรจาอยากสื่อสารอยากได้ข่าวอะไรจากคุณคนคนนี้ยังรักคุณอยู่นะคะคนคนนี้เหมือนบางทีเขาก็อยากจะเดินทางมาหาคุณเหมือนกันนะคะเพราะ Chariot ขึ้นมานะคะกับใครบางคนก็รู้จักกันที่ต่างประเทศนะคะคุณนะ มีไพ่ของการส่องนะคะส่องคุณดูคุณนะคะส่องคาถาขึ้นมานะคะอยากรู้เรื่องราวความเป็นมาเป็นไปของคุณนะคะคุณนะ คุณ มีการ อยู่นิ่งๆเวลาที่เขานิ่งไปเขาก็ดูคุณเขาก็ส่องคุณถ้าคุณไม่มี ไม่เล่นทางโซเชียลมีเดียเขาก็สังเกตสังกาคุณเหมือนกันนะคะคุณคะเนาะ คุณไพ่ของ The Fool นะคะแต่ว่าเขาคนนี้นะคะดูท่าทางเหมือนลาล่าดูท่าทางเหมือนไม่สนใจอะไรคุณดูท่าทางเหมือนไม่แคร์คุณแต่ที่จริงเขาก็ยังดูคุณอยู่แคร์คุณอยู่นะคะแต่เพียงแต่ว่าเขาอาจตอนนี้นะคะคือไพ่ The Fool เขาอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้ที่จะนะคะ มามี commitment กับคุณนะคะกับใครตอนนี้นะคะ แต่กับใครบางคนก็เห็นไหมมันมีไพ่ Tower ขึ้นมานะคะ อาจจะทะเลาะกัน อาจจะไม่เข้าใจกัน อาจจะแตกแยกกันไปนะคะ ต่างคนต่างไปใช้อิสระเนาะ ต่างคนต่างอยู่นะคะ เพราะว่า The Fool ขึ้นมาแบบนี้ แต่ถามตามหน้าไพ่นะคะว่าเขาคนนี้เอาคุณออกจากหัวได้ไหม ไพ่สี่คทาก็ขึ้นมาอยู่ เขาก็ยัง เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะคุณนะ ที่จริงเขาก็รักคุณนั่นแหละ เขาก็อยากจะบอกคุณว่าเขารัก ไพ่ของการสื่อสารนะคะ มันติดกับไพ่ของราชาถ้วยขึ้นมา ถามว่าเขาเอาเราน่ะออกจากหัวได้ไหม เอาคุณออกจากหัวได้ไหม ยังออกไม่ได้นะคะ ที่จริงคนคนนี้นะ ยังมองนะ มองอนาคตคุณและเขานะ สี่คทากับไพ่ของสองคทาเนี่ย มองถึงขั้นนะคุณ ถึงขั้นอยากจะแต่งงาน ถึงขั้นอยากจะ อยู่ด้วยกันนะคะ อยู่บ้านชายคาเดียวกันนะคะ คุณขาเนาะ อยากจะเรียนรู้ อยากจะศึกษานิสัยใจคอของคุณเช่นกันนะคะ คุณนะ ไม่รู้ว่าความคิดของเขาตอนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะ มันก็เหมือนกับว่าขอดูกันไปก่อนนะคะ ขอดูกันไปก่อน ขอแบบ โอเค ไปไปมามาแบบนี้ก่อนนะคะ ขอยังไม่อะไรลงลึกเท่าไหร่ แต่ขอได้คุย ขอได้เจอ ขอได้มีคุณอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ คุณ เดี๋ยวแม่หมอขอดูไพ่ นางฟ้าหน่อยนะคะ ไพ่นาง ฟ้าอยากจะบอกอะไรนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ไพ่บอกว่า ให้รักตัวเองก่อนนะคะ ตอนนี้ขอให้คุณรักตัวเองก่อนนะคะ คุณค่ะเนาะ ขอให้คุณรักตัวเองด้วยเนี่ยเนาะ ไพ่ไว้ใจนะคะ ขอให้คุณไว้ใจเขา หรือไว้ใจจักรวาลนะคะ ไพ่ trust ขึ้นมานะคะ ฮันนีมูนค่ะคุณนะคะ กับใครบางคนก็จะได้ไปฮันนีมูนนะ ด้วยกันนะคะคุณ หรือไม่นะคะ ดวงคุณและดวงเขามีเกณฑ์เดินทางไปฮันนีมูนต่างประเทศต่างจังหวัด หรือที่ไกลๆด้วยกันนะคะ หรือไม่เขาก็อยากจะพาคุณไปท่องเที่ยวนะคะนะ มันคุ้มค่านะที่จะรอคอยนะคะ กับคนคนนี้นะคะ ไพ่บอกว่ามันจะคุ้มค่า <laughs> ขอโทษค่ะ มันคุ้มค่าที่จะรอคอยนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ให้ไพ่บอกว่าให้ไว้ใจนะคะ แล้วก็ตอนนี้ถ้าสมมติเขายังไม่ได้ทำความสัมพันธ์นี้ให้มันกระจ่างอะไรขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณรักตัวเองก่อนนะคะ คุณก็ทำตัวร่าเริง ทำตัวสดใสนะคะ The Fool ขึ้นมานะ มาดูสิคะ ขอดูไพ่ Oracle อีกรอบหนึ่งนะคะ ขอดูไพ่ Oracle รักหน่อยค่ะ ไพ่ Oracle รักอยากจะบอกอะไร ไพ่ Oracle รักอยากจะบอกอะไรคะ โอ้โห ฮัลโหล baby เนาะ เขาก็อยากจะมีลูกกับคุณนะ อยากจะมีครอบครัวกับคุณนะคะ อยากจะมีครอบครัวด้วยกันนะคะ คุณค่ะเนาะ คุณเห็นไหม อยากมีลูกน้อยนะคะ อยากมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ อยากมีกันและกันนะ มาดูซิ กับใครบางคนมีเด็กๆเข้ามาเกี่ยวข้องในความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ กับใครบางคนก็เป็นเพื่อนกันนะคะ คุณค่ะเนาะ ไม่รู้สิ กับใครบางคนทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะ มีการหวาดกลัวหวาดระแวงเนาะ กับความสัมพันธ์นี้นะคะ การที่อยากคุยแหละนะคะ เขาก็อยากจะคุยกับคุณนะคะ มีความรู้สึกอยากคุย คุณก็อยากคุยกับเขา หรืออยากจะได้ข่าวๆอะไรจากเขา แต่บางคนก็คุยแล้วก็เหมือนกับไม่เข้าใจกัน ทะเลาะกันนะคะ กับใครบางคนก็เหมือนพูดจาแบบ เนาะ ข่มขู่ พูดจาแบบ ไม่เพราะนะคะ กับใครบางคนนะคะ ไม่ใช่ทุกคนเสมอไปนะคะ คุณคะเนาะ นี่แหละเนาะ แต่ถามว่านะคะ เขาเอาคุณออกจากหัวได้ไหม เขาก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะคะ มันมีทั้งเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกัน ที่ทะเลาะกัน แล้วก็มันมีเรื่องราวแห่งดีๆอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่มีนะคะ เรื่องดีก็มี เรื่องไม่ดีก็มีกับความสัมพันธ์นี้นะคะคุณ เอาละค่ะ จบก่อนคลิปนี้นะคะ ตรงก็เก็บไว้ค่ะ โอ้ ไพ่ใต้สำรับเห็นไหม มีการไม่เข้าใจกัน มีการว่ากัน มีการถกเถียงกันนะคะ คุณดูสิคะ การแบบ เอาชนะกันน่ะนะคะ คุณนะ คุณก็ไม่ยอมเขา เขาก็ไม่ยอมคุณ ต่างคนต่างไม่ยอมกันนะคะ ว้าว คุณ ฮะ ดูซะ <laughs> กับคนที่ทะเลาะกันนะคะ คุณคิงก็ลาขาก็แรงนะคะ คุณ เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้หรอกค่ะนะคะ คุณ เอาละ ตรงก็เก็บไว้นะคะ ไม่ตรงก็กองไว้ตรงนี้ค่ะนะคะ ถ้าต้องการจะเจาะลึกกว่านี้ก็มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน และก็ความรัก พร้อมเมื่อไหร่ก็แอดไลน์แม่หมอมาค่ะ แอดแล้วก็เขียนอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าไม่เขียนอะไรมาไลน์จะเด้งออกไปค่ะ ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กัน เราคงได้คุยกันทางไลน์ส่วนตัวนะคะ วันนี้แม่หมอไปก่อนค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย